ดวงคนเกิดราศีมีนในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไร สำหรับราศีมีนในเดือนธันวาคม พื้นดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับราศีมีนไพ่ขึ้นในเรื่องของการใช้ความคิดนะการตัดสินใจ การทำหลายสิ่งหลายอย่างให้เกิดผลสำเร็จผลสำเร็จให้เกิดกับตัวเราในช่วงเดือนธันวาคมเปรียบเหมือนกันที่ตัวเราเนี่ยมันก็ต้องใช้ความคิดใช้ความตั้งใจใช้การตัดสินใจใช้การวางแผนเพื่อที่จะผ่านพ้นในในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นต้องใช้ความต้องทบทวนตัวเองนะไพ่ขึ้นว่าเราต้องใช้ความคิดค่อนข้างสูงหรือกลับมาสู่จุดที่ที่เราเนี่ยสามารถทำได้หมายถึงว่าความรู้ความสามารถความพร้อมทางด้านร่างกายจิตใจให้มันผ่านพ้นกับเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปให้ได้นะไพ่ไพ่ขึ้นเหนือเรื่องของการที่ตัวเราเนี่ยก็ต้องใช้ความกล้าใช้ความเด็ดเดี่ยวที่จะจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นต่างๆเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ตัวเราต้องมองตัวเองนะมองให้เห็นว่าเออสิ่งที่เราผ่านมาในในช่วงปีแล้วอะไรคือสิ่งที่เราจะนำมาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีมากยิ่งขึ้นให้มันเกิดผลสำเร็จผลสำเร็จในอนาคตการวางแผนในช่วงปลายปีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะต้องอาถูกจัดการนะทำให้มันเต็มที่อะไรที่ผ่านพ้นมาแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่นำมาปรับปรุงแก้ไขให้มันเกิดสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็นำมาสู่ผลสำเร็จมากกว่าเดิมนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะต้องอานำมาทบทวนแล้วก็คิดทำให้มันเต็มที่ก็แล้วกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านต่างๆดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรโอเคครับเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับคนโสดไพ่ขึ้นในเรื่องของสิบดาบนะสิบดาบนี่หมายถึงในเรื่องของจิตใจภายในที่จะต้องถูกการฟื้นฟูเยอะๆนะมันเป็นในเรื่องของความกดดันเป็นในเรื่องของอ่าความกลัวในในเรื่องของความรักในเรื่องของความที่มันถูกกระทำในเรื่องของจิตใจเข้ามาทำให้ตัวเราเนี่ยมันก็อยากได้อ่าความรักที่ดีอยากได้ความอบอุ่นจากความรักที่ทำให้มันเกิดขึ้นในอนาคตแต่เปอร์เซ็นต์ในในเรื่องของคนโสดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือถามว่ามีคนเข้ามาไหมมันก็มีไพ่ขึ้นประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักที่เข้ามาแต่ความรักที่จะเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องผ่านในเรื่องของการถูกการปรับปรุงปรับใจปรับให้มันดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นความระแวงความกลัวต่างๆที่ยังไม่อยากที่จะก้าวเดินในบางเรื่องแต่บางเรื่องมันก็อยากที่จะมีใครเนี่ยให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นมันก็ต้องเป็นในเรื่องของการขัดอกขัดใจหรือว่า ขัดความรู้สึกของตัวเรา มันค่อนข้างรู้สึกสับสนนิดนึงต้องระวังให้ดีอ่ะดูซิ เราจะปรับปรุงแล้วก็จัดการกับความรู้สึกเหล่านี้อย่างไรได้บ้าง อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของร่มสีเทานะมันเป็นในเรื่องของการที่เราต้องปกป้องความรู้สึกตัวเองแล้วก็อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เรายังปล่อยวางไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ ความนึกคิดสัญญาเก่าจิตใจเก่าๆที่มันยัง ต้องมานั่งทบทวนตัวเองก่อนเพื่อที่จะให้มันมีจิตใจที่พร้อมแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่จะน้อมรับหรือเปิดใจรับกับความรักใหม่ที่มันกำลังมีเข้ามานะครับอย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของความเหงาที่อยากมีใครสักคนเนี่ยก็ทำใจให้มัน โล่งๆโปร่งสบายก่อนแล้วกันถ้าใจยังไม่พร้อมเนี่ยเราก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะค่อยๆให้อภัยตัวเองไปแล้วก็เรื่องอะไรที่เราปล่อยวางได้เราก็ปล่อยวางไปอะไรที่ยังไม่พร้อมก็ไปหาอะไรทำให้เรารู้สึกดีก่อนจะดีกว่านะอย่างที่สามไพ่ขึ้นในเรื่องของการฟังหัวจิตหัวใจตัวเองแล้วก็ เปิดใจรับใหม่นะเปิดใจรับรักใหม่ในในเรื่องของ สิ่งที่กำลังมีเข้ามาเรื่องของความสุขเรื่องของอารมณ์เรื่องของสิ่งที่ตัวเราเนี่ยจะต้องจัดการให้มันดีไม่ฉะนั้นเนี่ยหากเราปล่อยปละละเลยในเรื่องของความรู้สึกมันก็ทำให้จิตใจมันเสื่อมถอยจิตใจมันรู้สึกหดหู่นะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ที่เราจะต้องจัดการให้มันทันท่วงทีอย่าปล่อยปละละเลยก็แล้วกันนะในเรื่องของคนโสดในช่วงนี้ก็หากทำจิตใจเข้มแข็งจะเริ่มต้นรักใหม่ก็ย่อมทำได้นะก็อยู่ที่ตัวเราว่าจะทำจิตทำใจปล่อยวางใจได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่มีคู่กันบ้างคนมีคู่เป็นอย่างไร สำหรับคนมีคู่ไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่จะต้องหาใครสักคนนะมาให้คำปรึกษาในเรื่องของความรักในช่วงนี้เหมือนกันมันเป็นในเรื่องเป็นในเรื่องของเพื่อนนะหรือคนที่เราสนิทชิดเชื้อในในเรื่องของการเปิดอกใจคุยกันว่าถึงปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นและ นำมาสู่ผลที่จะนำมาแก้ไขนะในเรื่องของคู่แต่ว่าในในเรื่องของปัญหาต่างๆมันไม่ได้เลวร้ายแต่มันเป็นความกังวลของเรามากกว่าที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตและเรายังรู้สึกว่าเออจะจัดการยังไงในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นและอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องจัดการให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะมันเป็นการหาทางออกในเรื่องของความรักของเราแต่มันยังหาทางออกได้ด้วยตัวเองไม่ได้นะแต่มันต้องหาคนเข้ามาช่วยเหลือให้มันผ่านพ้นไปได้ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนมีคู่เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ต้องหาคนเข้ามาช่วยเหลือดูแลแล้วก็จัดการปัญหาไปให้ได้ด้วยตัวของเราเองอ่ะดูซิจัดการปัญหาไปได้ไหมแล้วเรามีวิธีการอย่างไรได้บ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการเรียนรู้จากอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นนะสิ่งที่มันรู้สึกทุกข์ใจเนี่ยให้มันหลุดพ้นไปหมายถึงว่าเราต้องมานั่งทบทวนตัวเองเลยว่าเออสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันเป็นเนี่ย เราควรที่จะจัดการด้วยตัวเองอย่างไรได้บ้างสิ่งที่เราจัดการเนี่ยมันมีอะไรบ้างกับความรู้สึกของเรามีผลต่อใจของเราผลต่อใจของคู่ของเรามีอะไรบ้างก็ลองทบทวนให้ดีนะมันจะนำมาในเรื่องของการ จัดการแก้ไขปัญหาไปได้ อย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าจิตใจที่เราทั้งคู่เนี่ยย่อมรู้กันเองอยู่แล้วว่าสิ่งที่ควรจัดการมันคืออะไรนะในในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์หลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นซ้ำๆจนที่ตัวเราเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันจัดการได้ยากแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้หัวใจเพื่อที่จะปรับทำความเข้าใจกันในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรที่ยอมมันได้ก็ต้องควรยอมนะอย่าไปอาจจะเอาชนะกันอย่างเดียวหรือว่าจะเอาทางเราเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้สิ่งสำคัญคือการเอาจิตเอาใจกันแล้วก็รู้จิตรู้ใจปรับใจให้มันจูนให้มันตรงกันให้ได้นะครับ อย่างที่สองอย่างที่สามไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าความรู้สึกที่ดีนะแล้วก็บางอย่างเนี่ยมันมันก็อย่าไป คิดเยอะจนเกินไปแล้วกันไพ่ขึ้นว่าเรามีความไม่มั่นใจในเรื่องของคู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราจะต้องถูกจัดการนะมันต้องต้องจัดการให้มันทันท่วงทีอะไรที่มันเป็นในเรื่องของความลำบากใจไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็จัดการให้มันทันท่วงทีแล้วก็สร้างความรู้สึกดีสร้างความสุขกันและกันอะไรที่เราทุกข์จนเกินไปก็ค่อยๆเป็นค่อยไปก็แล้วกันในเรื่องของการจัดการให้มันออกมาทิศทางที่ดีในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ยมันก็เป็นเป็นในเรื่องของการปรับทำความเข้าใจมากกว่านะในในเรื่องในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรที่เรา ทำได้เราก็ทำไปก่อนนะแล้วส่วนที่ เป็นในเรื่องของการปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ค่อยไปค่อยไปเพราะสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวเรามากกว่าที่จะต้องจัดการปัญหาต่างๆที่จะให้มันผ่านพ้นไปได้ดีด้วยจิตใจที่ดีแล้วก็สติ ไม่ใช้อารมณ์จนเกินไปแล้วกันนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของการเรียนกันบ้างดูซิว่าการเรียนเป็นอย่างไร สำหรับการเรียนไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าจิตใจที่จะต้องทุกฝ่าฟันนะในเรื่องการเรียนมันมีเรื่องกระทบจิตใจเยอะ มันจะต้องการ อิสรภาพทางจิตใจเพื่อที่จะมีใจโล่งๆเพื่อจะศึกษาหาความรู้หรือว่าผ่อนคลายจิตใจให้มันผ่านพ้นไปให้ได้มันก็อยู่ที่ แรงบันดาลใจอยู่ที่ความตั้งใจของเราด้วยให้มันผ่านพ้นกับเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปให้ได้ก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละที่จะต้อง ต่อสู้กับจิตใจต่อสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องทำบ้างอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องจำเป็นนะในในช่วงนี้เราก็ต้องทบทวนตัวเองเยอะๆและเราจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยไปได้นะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเรียนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันก็ต้องต้องรักษาจิตใจตัวเองเยอะๆเพื่อที่จะให้มันผ่านพ้นหรือว่าทำให้ได้ในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการสอบต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นให้เราเนี่ยมีความแบบจะต้อง จัดการในเรื่องของจิตใจตัวเองเยอะๆนะมันจะมีความคิดมากเยอะอ่ะดูซิว่าจัดการจิตใจอย่างไร อย่างแรกไปขึ้นในเรื่องของการจัดการให้มันทันท่วงทีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนะแล้วก็ความสามารถของเราเนี่ยมันก็สามารถที่จะผ่านพ้นหรือว่าจัดการปัญหาสิ่งเหล่านั้นไปได้ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราจัดการสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่อยู่ตรงหน้าไปก่อนแล้วก็สิ่งที่มันเป็นความกังวลเนี่ยก็ให้มันค่อยๆเป็นค่อยไปนะอย่าไปคิดรวมคิดเยอะจนเกินไปก็แล้วกันจัดการด้วยความรู้ความสามารถของเราที่เรามีก็จะสามารถให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับอย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ตัวเราเนี่ยต้องวางแผนนะวางแผนในในเรื่องของ ในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบนะในเรื่องของการเรียนต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ก็คือความสามารถที่เรามีอยู่ณปัจจุบันมันก็สามารถผ่านพ้นไปได้อยู่แล้วแต่การวางแผนการที่เรา จัดการปัญหาบริหารจัดการปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนี่ยก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับอย่างที่สามไปขึ้นในเรื่องของจิตใจภายในก็ต้องจัดการให้ดีด้วยนะมันเป็นเรื่องของจิตใจที่มันเป็นความกังวลของเราแล้วก็เป็นปัญหาอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนแต่มันเป็นเรื่องผลกระทบทางจิตใจของเราต้องจัดการให้มันทันท่วงทีไม่งั้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบในเรื่องของการเรียนการที่เรามีความกังวลจนเกินไปและโฟกัสในเรื่องของการเรียนมันก็ถูกถอยห่างออกไปนะต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องของการเรียนมันก็อยู่ที่จิตใจด้วยนะมันมันทุกอย่างมันก็ต้องใช้สมาธิใช้จิตใจค่อนข้างสูงหากเรายังมีจิตใจที่ มีความกังวลอยู่มันก็มีผลกระทบพอสมควรเหมือนกันในช่วงนี้นะครับโอเคเรามาดูเรื่องของการงานกันบ้างคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไร ปรับสำหรับคนที่กำลังหางานไพ่ขึ้นในเรื่องของ จิตใจที่มั่นคงนะจิตใจที่มั่นคงที่เราจะต้อง หมั่น สร้างกำลังใจตัวเองเยอะๆนะหมั่นสร้างกำลังใจหมั่นสร้างจิตใจที่มั่นคงอะไรที่เราควรทำเราก็ทำให้มันเต็มที่อะไรที่ไม่ควรทำเราก็ต้องเตือนจิตเตือนใจตัวเองเยอะๆไม่ให้มันเกิดปัญหาไม่ให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีอะไรคือสิ่งที่เราทำเราก็ทำให้มันเต็มที่จะดีกว่านะสิ่งสำคัญคือตัวเรานั่นแหละจะต้องหมั่นฝึกฝนในเรื่องของอ่าจิตใจแล้วก็เรื่องของศักยภาพต่างๆนะเพราะไพ่คิดว่าต้องเตือนตัวเองในเรื่องของการกระทำต่างๆเพราะเรื่องของงานมันก็เริ่มมีเข้ามาไพ่ขึ้นเป็นได้รับข่าวสารหมายถึงว่าได้รับการตอบสนองจากความสามารถของเราแต่เราก็ไม่ควรที่จะชะล่าใจในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของศักยภาพต่างๆที่มันเกิดขึ้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานในอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือต้องฝึกฝนนะแล้วก็ฝึกปรือจะได้ไม่มีความกังวลนะในเรื่องของงานก็จะเริ่มมีเข้ามาด้วยเช่นกันอ่ะดูซิจัดการอย่างไรปั๊บไพ่ขึ้นใบแรกนะขึ้นในเรื่องของการที่น้อมย้อนกลับไปดูนะย้อนกลับไปดูในเรื่องของอ่าความรู้ความสามารถในต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถที่จะจัดการปัญหาแล้วก็ นำมาปรับปรุงแก้ไขในปัจจุบันได้แล้วก็สามารถที่จะนำสิ่งเหล่านี้นำมาประยุกต์ที่จะให้มันเกิดผลที่ดีในอนาคตได้ด้วยเช่นกันดังนั้นหากเราจัดการปัญหาหรือว่าจัดการในเรื่องของความรู้ความสามารถของเราให้มันมีเพิ่มพูนมากขึ้นเนี่ยก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีนะครับอย่างที่สองไปขึ้นในเรื่องของจิตใจนะขึ้นในเรื่องของจิตใจที่จะต้อง อย่าไปคิดเยอะคิดมากจนเกินไปไพ่ขึ้นว่ามันควบคุมหมายถึงว่ามีความทุกข์ที่มันติดอยู่พอมันติดปุ๊บเวลาเราจะมีแรงที่จะสู้มีแรงที่จะไปสมัครงานไปเริ่มต้นงานใหม่ในอนาคตมันก็ค่อนข้างไปได้ยากนะดังนั้นก็ต้อง ฝืนจิตฝืนใจปรับจิตปรับใจตัวเองเยอะๆเข้าไว้ก็แล้วกัน อย่างที่สามไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เป็นในเรื่องของการตัดสินใจที่ที่เราจะต้องมาจากประสบการณ์มาจากความรู้ความสามารถที่เพียบพร้อมด้วยนะเพราะว่ามีเรื่องให้เราต้องตัดสินใจให้มันทันท่วงทีว่าเราจะทำดีไหมจะไปดีไหมทางซ้ายทางขวาดีมันทำให้ตัวเราเนี่ยมีความเครียดนะพอมีความเครียดก็เกิดความกังวลแล้วก็มันตัดสินใจค่อนข้างยากแต่หากเรามีความรู้ความสามารถหรือว่าเรามีความพร้อมในในเรื่องของการเตรียมตัวก็จะทำให้เบาใจไปได้ในเรื่องของการตัดสินใจในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะดังนั้นในในเรื่องของอ่าคนที่กำลังหางานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องการตัดสินใจมากกว่านะเป็นเรื่องการใช้ความคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องมีความพร้อมให้มันไม่เกิดปัญหาในอนาคตแล้วกันนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานแล้วดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร ปรับสำหรับคนที่มีงานแล้วไพ่ขึ้นในเรื่องของความกลัวนะเป็นเรื่องของงานที่เราต้องรับผิดชอบค่อนข้างเหนื่อยนะมันมีเรื่องของงานที่มันเป็นในเรื่องของการรับผิดชอบของตัวเรานะมันก็เลยเกิดความกลัวว่ากลัวที่จะเหนื่อยกลัวที่จะหนักต่อการ ใช้ชีวิตในในการทำงานมันค่อนข้างที่จะถูกนำงานนำมาใส่ตัวเรานะหมดเรี่ยวหมดแรงค่อนข้างเยอะแต่มันก็เป็นในเรื่องของการที่ให้เราได้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในอนาคตด้วยเช่นกันไพ่ขึ้นในการเดินทางหมายถึงว่าการที่เราไปต่อหรือไปสิ่งที่สูงขึ้นนะตำแหน่งหรืองานอะไรมันก็เริ่มดีขึ้นจากที่เรายอมเหนื่อยนะในช่วงปลายปีนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการได้รับ ในเรื่องโอกาสต่างๆในอนาคตนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความก้าวหน้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในเรื่องของการงานแต่ว่าต้องยอมเหนื่อยยอมปวดหัวยอมที่จะถูกกดขี่อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ก็เอาเป็นว่าอยู่ที่จิตใจของเราด้วยว่ามันเกิดความกลัวเกิดความกังวลจนเกินไปต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับโอเคเราจัดการอย่างไรเรื่องความกลัวของเรานะไพ่ขึ้นว่าตัวเราเนี่ยก็จริงๆแล้วความรู้ความสามารถเราก็เพียบพร้อมอยู่แล้วนะเพียงแค่มันรอเวลาให้เกิดผลสำเร็จผลสำเร็จในในสิ่งที่เราทำในสิ่งเราตั้งใจอยู่แล้วสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราคิดนะมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนฝึกปรือตัวเองเยอะๆสิ่งที่เราทำได้สิ่งที่เรากังวลเนี่ยมันมันก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากนะเราก็แก้ไขปัญหาทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดอยู่แล้วนะเพียงแค่เรากังวลไปเท่านั้นเอง อย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำปัจจุบันให้มันดีนะทำปัจจุบันให้มันดีแล้วก็สิ่งที่เราทำเปรียบเหมือนการที่เราเนี่ยปิดทองหลังพระเนี่ยมันก็วันหนึ่งมันก็ย่อมเต็มวันหนึ่งมันย่อมสวยงามพระย่อมสง่างามตามที่เราทำให้มันครบองค์ประกอบนะดังนั้นสิ่งที่เราทำมันเป็นเหมือนการที่ตัวเราเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยไปนะทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างมันย่อมเห็นผลตามสิ่งที่เราทำในวันหนึ่งอยู่แล้วนะเพียงแค่รอเวลาให้มันเกิดเพียงเท่านั้นเองเพราะไพ่ขึ้นว่าเราจะประสบความสำเร็จพระไพ่ขึ้นเป็นพิฆเนศด้วยนะครับ อย่างที่สามไพ่ขึ้นในเรื่องของการผ่อนคลายจิตใจนะเพราะว่าความกังวลใจบางครั้งมันก็มาจากความเหนื่อยที่เราทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันมันก็เลยทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทางจิตใจทางร่างกายดังนั้นก็ต้องรู้จักการพักผ่อนนะปล่อยวางจิตใจปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไปด้วยนะเพราะว่าทุกอย่างเนี้ย มันเป็นมันเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการรับผิดชอบหรือเป็นในเรื่องของการที่ตัวเราเนี่ย จะผ่านไปได้ยากมันมันก็เป็นมาจากความเหนื่อยความกดดันของเราหากเราเนี่ยผ่อนคลายจิตใจเป็นหรือปล่อยวางจิตใจเป็นการดำเนินชีวิตในเรื่องของการงานเนี่ยมันก็ย่อมไปต่อย่อมไปได้แล้วก็ไปได้ด้วยสติของเราด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไร ปรับสำหรับการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการใช้ความคิดนะการวางแผนในในเรื่องของการเงินที่มันจะต้องระวังให้ดีนะในในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเริ่มมีความสั่นสะเทือนนะสั่นสะเทือนในในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นทำให้ตัวเราต้องมานั่งคิดวางแผนให้มันดิบดีไม่ให้มันเกิดปัญหาหนักไปกว่าเดิมก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละต้องค่อยๆแก้ไขปัญหานะแต่ถามว่ามันจะจัดการไปได้ไหมไพ่ขึ้นชนะมามันก็ถูกการจัดการนะถูกการช่วยเหลือจากคนรอบข้างคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวให้มันผ่านพ้นไปได้แต่ว่ามันก็เกิดความกังวลอยู่เหมือนกันที่จะเออจะผ่านไปได้ไหมแล้วเราจะทำได้หรือเปล่ามีความกังวลอยู่พอสมควรเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ค่อยๆเป็นค่อยไปก็แล้วกันในเรื่องของการจัดการปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการ ดูภาพรวมของการเงินรายจ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นและมันจะผ่านพ้นไปได้ดีด้วยการวางแผนของตัวเรานะครับดูซิเราจะทำยังไงได้บ้าง อย่างแรกไปขึ้นในเรื่องของชาวนากับงูเห่าหมายถึงการระแวงระวังนะบางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นเป็นในเรื่องของโอกาสเป็นในเรื่องของเงินที่มันเกิดขึ้นนะ เมื่อมันมันมันจะมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาแต่ว่ารายจ่ายมันก็ค่อนข้างเยอะที่จะทำให้มันหมดไปเลยนะดังนั้นสิ่งสำคัญคือการที่เราจะต้อง วางแผนแล้วก็ระวังให้ดีไพ่ขึ้นงูหมายถึงการระวังให้ดีในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการบริหารจัดการของเรานะในการตัดสินใจของเราก็ตัดสินใจให้ดีก็แล้วกันนะครับ อย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ตัวเราเนี่ย การตัดสินใจของเราก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราแก้ไขปัญหากับสิ่งที่เราวางแผนไปแล้วนะสิ่งสำคัญคือตัวเราก็หากเราคิดดีแล้วก็จงทำอย่าไปคิดเยอะจนเกินไปถ้าคิดเยอะมากไปมันก็ทำให้อ่ามันไม่กล้าทำอะไรลงมือทำอะไรเลยมันเกิดความแต่ไม่มั่นใจเท่านั้นเองนั้นเราดูปัญหาที่มันต้องควรที่จะโฟกัสที่ดีในเรื่องของการใช้จ่ายเงินต่างๆแล้วกันนะครับ อย่างที่สามไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ตัวเราก็ต้องนำในเรื่องของเงินเนี่ยนำไปลงทุนนำไป ใช้จ่ายที่ดีเพื่อให้มันเกิดเงินงอกเงยหรือเพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิมนะอย่าระวังเรื่องของการใช้จ่ายจนหมดตัวหมดไปเลยเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องรายจ่ายมันก็ทำให้สะดุดขึ้นมาได้ดังนั้นก็ต้องคิดให้ดีในเรื่องของการไปลงทุนในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆใช้จ่ายในเรื่องของ เรื่องส่วนตัวตัวเองเยอะเกินไปอันนี้ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการเงินก็ถามว่ามันจะผ่านไปได้ไหมมันก็เป็นในเรื่องของการตัดสินใจมากกว่านะเป็นเรื่องของการใช้ความคิดที่จะวางแผนในการใช้จ่ายที่เงินที่มันจะกำลังจะเข้ามานะถ้าหากใช้จ่ายแบบ ผิดเกินไปหรือว่าไม่มีการวางแผนมันก็ทำให้การเงินมันมีรอยรั่วเยอะค่อนข้างสูงในช่วงเดือนนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะเรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างดูซิว่าโชคลาภเป็นอย่างไร สำหรับโชคลาภไพ่ขึ้นในเรื่องของการ เรื่องของจิตวิญญาณนะไพ่ขึ้นเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของการที่ตัวเราเนี่ยต้องทำจิตให้สื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาไพ่ขึ้นเป็นนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยประสานหรือว่าดูแล ชะตาของตัวเราอยู่นะดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างสูงในเรื่องของโชคลาภแต่มันก็ต้องมีการจูนนิดนึงในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเรานะก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อสร้างบารมีตัวเองด้วยเพื่อจะให้มันไปทิศทางเดียวกันนะไม่เช่นนั้นเนี่ยหากเราไม่ทำบุญสร้างกุศลหรือมีบารมีไม่มากพอเนี่ยในเรื่องของโชคลาภมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ลดน้อยถอยลงไปอ่ะดูซิ เราจะเสริมโชคลาภอย่างไร อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำอะไรสักอย่างในเรื่องของอ่าการสร้างบารมีการที่เราเนี่ยไพ่ขึ้นหมดทุกข์หมดโศกหมายถึงการที่เราสร้างบุญสร้างบารมีตัวเองหรือไปอาบน้ำมนต์นะหรือว่าการที่เราไป สวดมนต์นั่งสมาธิหรือการที่เราเสริมภาวนาตัวเองนะเพื่อที่จะ ปกป้องหรือป้องกันเรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเราหรือสิ่งสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมาครอบงำตัวเราให้มันให้มันไม่มีในเรื่องของโชคลาภหรือว่าโชคลาภลดลอยหายไปดังนั้นก็อยู่ที่บุญบารมีของตัวเราด้วยนะครับอย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของจิตใจภายในของตัวเรานะมันฝึกฝึกปรือตัวเองแล้วก็การ ระแวดระวังหรือสำรวมระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนหรืออารมณ์ ในเรื่องของไฟที่มันรุ่มร้อนในทางจิตใจของตัวเรานะ การที่เรามีทั้งความโลภความกลัวความหลงมันทำให้ สูญเสียในเรื่องของโชคลาภสูญเสียในเรื่องของเงินทองอันนี้ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับ อย่างที่สามไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการบริหารนะในในเรื่องของการศึกษา เรื่องของจิตวิญญาณนะเรื่องของการที่ตัวเราเนี่ย มีการสัมผัสพิเศษนะเรื่องของสัมผัสพิเศษเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะปกปักรักษาตัวเราให้มีการช่วยเหลือดูแลตัวเราให้มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเพียงอย่างเดียวแต่เป็นหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นดังนั้นเราควรที่จะ ฝึกสมาธิหรือว่าฝึกจิตฝึกใจให้มีความมั่นคงทางจิตใจด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็ถือว่าได้เปอร์เซ็นต์ที่ดีนะแต่มันก็มาพร้อมกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของจิตวิญญาณที่เราจะต้องอ่าไม่ให้มันขาดตกบกพร่องอย่างแรกก็คือเรื่องของศีลก็ต้องครบเอาไว้ก่อนนะเป็นทุนเดิมเป็นทุนที่อ่ามันมาต่อยอดในเรื่องต่างๆได้นะครับโอเคเรามาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างดูซิว่าสุขภาพเป็นอย่างไร สุขภาพไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าร่างกายจิตใจนะต้องระวังให้ดีว่ามันมีเรื่องของสุขภาพที่เราจะต้องดูแลแล้วก็ทำให้มันมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะเป็นการฟื้นฟูร่างกายให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นในปีหน้าก็แล้วกันเพราะว่าในช่วงเดือนธันวาคมเป็นช่วงที่ฟื้นฟูร่างกายจากที่เราเนี่ยมันเจออะไรหนักๆในเรื่องของสุขภาพร่างกายเข้ามาที่ผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆฟื้นฟูไปนะไพ่ขึ้นเราได้รับคือได้รับการฟื้นฟูได้รับการ ถูกการแบบ ใช้ชีวิตนะเราก็ฟื้นฟูร่างกายทานวิตามินทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของสุขภาพอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันก็ค่อยๆฟื้นฟูค่อยๆทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็ดูแลร่างกายของเราเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นก็แล้วกันอ่ะดูซิเราจะเพิ่มพูนอย่างไรได้บ้าง อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของจิตใจนะจิตใจของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่ เมื่อเรามีจิตใจที่แข็งเข้มแข็งแข็งแรงเนี่ยมันก็ทำให้สุขภาพร่างกายก็ดีด้วยไปตามๆกันเพราะจิตใจของเราดีไม่มีความเครียดนะไม่มีความปวดหัวหรือไม่มีความเป็นไมเกรนเนี่ยดังนั้นสิ่งสำคัญคือดูแลจิตใจของตัวเราเนี่ยเป็นทุนเดิมด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของปัญหาทางร่างกายที่มันรุมเร้านะไพ่ขึ้นว่าภายในร่างกายของเราต้องถูกยกระดับแล้วก็ถูกการแก้ไขหมายถึงว่าเราก็ต้องไปดูแลร่างกายนะเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้เรื่องของปัญหาเรื่องของร่างกายต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันจะได้ ถูกการฟื้นฟูนะต้องถูกให้มันแบบแก้ไขอย่างทันท่วงทีด้วยเช่นกัน อย่างที่สามไพ่ขึ้นว่าต้องระวังในเรื่องของการเดินทางนะที่จะ ทำให้ตัวเราเนี่ยมันเกิดอาการป่วยหรือว่าร่างกายไม่พร้อมต้อง หมั่นดูแลให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของการที่ เป็นเรื่องของการเตรียมตัวมากกว่าที่จะ ไปเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีในเรื่องของสุขภาพร่างกายในเรื่องของการที่เราต้องดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิดไปหาหมอหาหมอไปตรวจสุขภาพก่อนที่จะไปไหนและร่างกายของเราจะได้ไม่เป็นอะไรหนักๆนะในอนาคตแล้วกันก็อยู่ที่ความรอบคอบแล้วก็ดูการดูแลร่างกาย ของเราให้มันแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องสรุปภาพรวมดีกว่านะว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้าง อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Tower ขึ้นในเรื่องของการที่ตัวเราเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเรามีความตั้งใจนะมีความตั้งใจมีการวางแผนในเรื่องของอนาคตค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าการวางแผนที่มันมันก็จะมาจากความระแวงความกลัวของเรานะมันมีความกังวลมีความกลัวกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นสิ่งสำคัญคือตัวเราเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปกับสิ่งที่เราควรจะทำเราควรจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเราก็ค่อยๆเป็นค่อยไปจะดีกว่านะเรื่องสิ่งที่เป็นเป้าหมายเรื่องสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำ เราก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะอะไรสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเราก็อย่าไปกังวลใจจนเกินไปก็แล้วกันสิ่งสำคัญคือตัวเราเนี่ยก็ต้องย้อนมาดูจิตดูใจตัวเองนะเราก็ค่อยๆพัฒนาจัดสรรในเรื่องของระเบียบวินัยตัวเองเรื่องของการวางแผนก็จะนำมาสู่สิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จได้ในอนาคตก็เป็นพลังใจให้นะครับ